เนี่ยนะครับ นี่อย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ นี่อย่างไม้แห้งอย่างนี้จะรออะไรอีกนะครับ เนี่ย ถ้าลมมาหรือรถวิ่งผ่านมาลมมาฝนตกนะครับ เนี่ยล้มทับทางแล้วรถ เขาวิ่งไวนะครับพอเบรกไม่ทันนะครับ เนี่ย ไม่ต้องไออย่างเงี้ยครับเนี่ยหน่วยงานอย่างเงี้ยหน่วยงานอบตนะครับหน่วยฝากด้วยนะครับ ฝากด้วยเนี่ยอันตรายมากนะครับ เนี่ย อันตรายมากนะครับ เนี่ยไม้แห้งเนี่ยใกล้จะล้มเองแล้วนะครับ เนี่ย ขอให้หน่วยงานของอบตมาช่วยตัดด้วยนะครับ เนี่ยสาเหตุที่ว่าไฟดับหรือเกิดอุบัติเหตุตามข้างทางนะครับ หน่วยงานของอบตก็
สวัสดีครับ วันนี้ช่างโมทย์ประชาชนชาแนลสาเหตุที่เกิดอุบัติเหตุทางถนน หรือไฟฟ้าดับฝากหน่วยงานที่รับผิดชอบหน่อยนะครับ ช่วยดูแลหน่อยนะครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ ขอบคุณครับ ปรารถนาดีจากช่างโมทย์ประชาชนชาแนล NNN
ครับ อันนี้ สาเหตุที่ฝนตกแล้วไฟดับนะครับก็สาเหตุส่วนมากจะได้อยู่ในเขตนี้นะครับ ฝนตกแล้วไฟดับนะครับ สาเหตุนี่ต้นไม้นะครับ ต้นไม้ล้มทับทางนะครับ ต้นไม้ล้มนะครับ ลมแรงนะครับ ลมแรงเดือน ลมพายุนะครับ พายุลมหัวเขาเรียกอะไรต้นฝนนะครับ ต้นฝน เดือน 4เดือน 4เดือน 5นะครับ นี่ครับ ต้นไม้อย่างนี้ครับ อยู่ข้างทางแบบนี้ครับ อยู่ข้างทางแบบนี้นะครับ ถ้ามีเวลาว่างท่าน หน่วยงานอบตก็ต้องมาทำ ตัดก็ได้นะครับ ตัดก็ได้นะครับ เพราะว่า เดี๋ยวรถ วิ่งไปวิ่งมาเดี๋ยวก็อันตรายนะครับนี่อันนี้ก็ เนี่ยในเขตนี้เดี๋ยวผมว่า เนี่ยเขตนี้นะครับเขตนี้มันจะล้มอยู่เนี่ยอย่างไม้อย่างเงี้ยครับไม้เนี่ย ขี่มาก็อันตรายนะครับ ผมเคยโดนแล้วครับโดนแล้วครับ กิ่งไม้อะไรหักลงมาครับ เนี่ย อันนี้ก็ หน่วยงานของอบตหรือหน่วยงานน่าจะมา เอาพนักงานมาตัดนะครับ อย่างต้นไม้แห้งอย่างเงี้ยครับ เนี่ยต้นไม้แห้งอย่างเงี้ยครับ เนี่ยเวลาพายุมาเวลาเนี่ยครับ เวลาลม เนี่ยนะครับ นี่อย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ นี่อย่างไม้แห้งอย่างนี้จะรออะไรอีกนะครับ เนี่ย ถ้าลมมาหรือรถวิ่งผ่านมาลมมาฝนตกนะครับ เนี่ยล้มทับทางแล้วรถ เขาวิ่งไวนะครับพอเบรกไม่ทันนะครับ เนี่ย ไม่ต้องไออย่างเงี้ยครับเนี่ยหน่วยงานอย่างเงี้ยหน่วยงานอบตนะครับหน่วยฝากด้วยนะครับ ฝากด้วยเนี่ยอันตรายมากนะครับ เนี่ย อันตรายมากนะครับเนี่ยไม้แห้งเนี่ยใกล้จะล้มเองแล้วนะครับเนี่ย ขอให้หน่วยงานของอบต.มาช่วยตัดด้วยนะครับเนี่ยสาเหตุที่ว่าไฟดับหรือเกิดอุบัติเหตุตามข้างทางนะครับ หน่วยงานของอบต.ก็ มาช่วยนะครับช่วยเขตไหนก็มาตัดหน่อยครับเนี่ย พนักงานว่างๆนะครับมีรถอะไรมีรถ ไอ้ กระเช้าอยู่นะครับอย่างนี้นะครับก็ตัดออกนะครับไม่ต้องให้เกิดอุบัติเหตุก่อนเนี่ยครับอย่างนี้ล้มนะครับเนี่ยล้มแล้วมาเก็บทีหลังเนี่ยครับ ทำไมเราไม่แก้ก่อนนะครับแก้ก่อน ทำไมเราไม่แก้ก่อนให้เกิดให้ล้มก่อนนะครับ ฝากด้วยนะครับฝากด้วยอย่างนี้นะครับเนี่ยอันตรายนะครับอันตราย อันตรายนะครับอันตรายนะครับฝากด้วยฝากด้วย ฝากด้วยก็พนักงานอบต.แต่ละหน่วยงานก็เยอะนะครับพนักงานนะครับอัตราจ้างก็เยอะนะครับอัตราจ้างนะครับ นี่ครับก็อันไหนที่ว่าจะเป็นอันตรายนะครับเนี่ยอย่าให้มันล้มก่อนแล้วเข้ามาทำนะครับ อันไหนสิ่งไหนที่ว่าเป็นอันตรายก็ ให้มาทำก่อนนะครับอย่าให้เกิดอุบัติเหตุนะครับ นี่อย่างนี้นะครับกิ่งไม้อย่างนี้นะครับล้มเนี่ยครับหักปลายมันหักลงมานะครับโดนรถนะครับเนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยครับ เนี่ยโดนรถแล้วก็ โอ้ก็ต้องทำก่อนนะครับต้องทำก่อน นี่นะครับอย่างนี้เหมือนกันนะครับเนี่ยก็ต้อง มาทำมาตัดออกก่อนนะครับอย่าให้มันกิ่งมันหักลงมานะครับเนี่ยหักลงมาแล้วรถวิ่งผ่านเนี่ยอันตรายนะครับเนี่ยไม้แห้งก็มีเนี่ย นะครับกิ่งแห้งก็มีนะครับก็ ช่วยกันตรวจสอบหน่อยครับก็ผู้นำหมู่บ้านเด้อเขตไหนที่ว่าน่าจะเป็นอันตรายก็ต้องบอกแจ้งหน่วยงานของอบต.นะครับแจ้งหน่วยงานของรัฐนะครับนี่อย่างนี้ด้วยนะครับเนี่ยมันอันนี้ดีนะที่ล้ม หน้าฝนหน้าอะไรเข้ามาเนี่ยเดี๋ยวมันก็ล้มนะครับ นี่ก็เหมือนกันนะครับเนี่ย <laughs> ช่วยตัดด้วยนะครับเนี่ยแบบนี้นะครับ <laughs> หรือจะรอให้ล้มก่อนนะครับถึงจะทำนะครับเนี่ย รถวิ่งไวนะครับแต่สมมติว่ามันหัก มันกิ่งมันหักลงมาปุ๊บโดนรถยนต์นะครับรถยนต์โดนกระจกแตกก็เสียหายนะครับเสียหายนี่ครับนี่แบบนี้นะครับ ก็ช่วยหน่อยครับช่วยท่าน ผู้นำหมู่บ้านหรือท่านอบต.นะครับช่วยแจ้งหน่วยงานด้วยครับอย่างนี้ครับถ้าหักแล้วก็มาแก้ทีหลังอย่างนี้ครับ หักแล้วก็มาแก้ทีหลังอย่างนี้ไม่แน่ก็ไอ้เนี่ยสิ่งไหนที่เราป้องกันไว้เราก็ต้องป้องกันก่อนนะครับ นี่อย่างนี้เลยครับอย่างนี้เลยครับก็ทุกๆหมู่บ้านนะครับทุกๆหมู่บ้านที่เขตไหนนะครับมีแบบนี้ก็ต้องแจ้งนะครับ แจ้งได้นะครับเนี่ยอย่างนี้นะครับนี่อย่างนี้เนี่ยเนี่ยมันหักลงมากิ่งหนึ่งแล้วนะครับเนี่ยอย่างเงี้ย สังเกตดู รถวิ่งผ่านนี่อันตรายนะครับ เนี่ยอย่างนี้เนี่ยหักต้องอย่างนี้เนี่ยล้มก่อนค่อยมาตัดนะครับเนี่ยอย่างนี้ล้มก่อนแล้วค่อยมาตัดนะครับ อันตรายมากครับ เวลาโดนเสาไฟนี่ก็ ไฟก็ดับนะครับ ไฟดับนะครับ ต้องป้องกันก่อนนะครับ แบบนี้ก็เหมือนกันนะครับเนี่ยกิ่งไม้แห้งนะครับเนี่ยแห้งแล้วนะครับเนี่ยกิ่งไม้แห้งเนี่ยตายแล้วจะล้มนะครับ เสาไฟนะครับเสาไฟแล้วก็ไฟก็ดับนะครับเดี๋ยวก็หน่วยงานของกรมไฟฟ้าลำบากอีกนะครับ อย่างนี้นะครับ ไม้แบบนี้นะครับ เอ็นมาอย่างนี้ก็ต้องตัดออกไปเลยนะครับช่วยตัดออกไปเลยอย่างนี้ด้วยนะครับเนี่ยอย่างนี้แต่ดีนะมันเอ็นเข้าในป่าครับไม่เอาเอ็นเข้าทางทางนะครับ อย่างนี้เตรียมจะล้มแล้วนะครับเนี่ยอย่างกอไผ่กอนี้นะครับอะไรเวลาฝนตกหรือลมมาล้มทับทางทุกปีนะทุกทีนะครับ ทุกทีไม่ใช่ทุกปีนะครับ ทุกทีนะครับเนี่ยแบบนี้นะครับ น่าจะมีที่การป้องกันนะครับ บางทีรถวิ่งมาไวๆทางโค้งด้วยนะครับบางโค้งด้วยนะครับ ก็อันตรายนะครับ อันตราย ช่วย ฝากหน่อยนะครับ ฝากหน่อยนะครับ หน่วยงานที่รับผิดชอบนะครับ ฝากหน่อยนะครับ นี่นะครับ อย่างต้นไม้อย่างเงี้ยกิ่งไหนหักเขาก็เอามาตัด แล้วก็มาเก็บทีหลังนะครับเนี่ยอย่างนี้ต้นนี้หักแล้วนะครับตามทางที่เราครับ แต่ไม่ยอมเอาออกนะครับนี่อันที่จริงแล้วน่าจะตัดออกไปเลยนะครับ เนี่ย น่าจะตัดออกไปเลยนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้